คุ้มหรือไม่กับรถ Toyota Alphard คันละเกือบ 6 ล้านบาทครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Toyota Alphard รุ่นที่เขาเรียกว่าเป็นรุ่น Exclusive Lounge สีทองนะฮะ เป็นสเปคที่หายากมากในประเทศไทยนะครับ แม้แต่ที่ญี่ปุ่นเองก็หายากมากครับ เริ่มจากสีมันก่อนครับ สีเป็นสีทองครับ ซึ่งเป็นสีเปิดตัวมีเฉพาะรุ่น 40 นี้เท่านั้นครับ รถสีนี้เป็นสีที่มีความยอดนิยมมากๆนะครับ ทั่วโลกอยากได้สีนี้มาครอบครองกันนะครับ แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันอาจจะดูแบบผู้ใหญ่ไปหน่อยนิดนึงนะครับ รถคันนี้ครับพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นรุ่น Exclusive Lounge Exclusive Lounge คืออะไรผมพาไปดูกันดีกว่าฮะ Exclusive Lounge ครับคือตัวนี้ฮะเปิดประตูมาคุณจะเห็นเลยว่าความสะดวกสบายที่รถรุ่นนี้ให้นะฮะเบาะเป็นเบาะเหมือนกับเบาะผู้บริหารเครื่องบินนะครับถ้าเราขึ้นไปนั่งเนี่ยเราจะรู้สึกแตกต่างกับเบาะทั่วไปแบบสิ้นเชิงครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะเบาะมันจะเป็นเบาะที่มีความกว้างกว่าเบาะมิกกี้เมาส์ทั่วไปครับและมีสิ่งที่เป็นอำนวยความสะดวกเนี่ยมากขึ้นนะฮะเนี่ยยกแขนขึ้นมาปุ๊บสามารถที่จะดึงโต๊ะขึ้นมาปุ๊บสามารถกินข้าวได้สามารถที่จะทำในเรื่องของอินเทอร์เน็ตคอมต่างๆนะครับวางลงปุ๊บเล่นคอมได้ปกติทุกอย่างปุ๊บเดินลงเดินขึ้นได้ปกตินะฮะฝั่งนี้ก็จะมีในเรื่องของ cup car holder สามารถใส่แก้วได้เบาะปรับไฟฟ้าปรับอุ่นปรับร้อนได้ปรับขึ้นลงได้นะฮะอันที่สำคัญคันนี้ได้ option ตัวนี้มาด้วยฮะโทรศัพท์นะฮะ เป็น option หนึ่งที่สามารถปัดขึ้นได้เฮ้ยเป็นภาษาไทยด้วยอะสามารถปรับเป็นภาษาไทยด้วยปรับเสียงปรับไฟปรับเบาะปรับได้หมดเลย smart com เขาเรียกนะ Smart Comfort นะครับคันนี้ยังไม่พอนะฮะเบาะ Exclusive Lounge เนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งมันไม่ใช่ว่ามีข้อดีอย่างเดียวนะมันมีข้อหนึ่งที่รู้สึกว่าเวลาที่ใช้แล้วจะอึดอัดเหมือนกันนะฮะเราต้องบอกแบบนี้ครับว่าเนี่ยเวลาที่คุณจะให้คนข้างหลังลงอ่ะมันลงตรงกลางไม่ได้คุณต้องเลื่อนเบาะแบบเนี้ยเนี่ยคุณต้องเลื่อนเบาะให้เบาะมันขยับมาแบบเนี้ยและให้คนลงข้างหลังอ่ะซึ่งผมมองว่ามันใช้ยากซึ่งส่วนตัวผมใช้รุ่น Exclusive Lounge ตัว 30 อยู่นะครับแต่ถามว่าถ้าคุณเป็นผู้บริหารที่ใช้แค่ 2 คนรุ่นนี้ตอบโจทย์เหมือนกันครับ เพราะว่านั่งสบายมากๆนะฮะอย่างรถคันนี้ option ที่มานอกเหนืออีกคือเครื่องเสียงแบบ JBL ซึ่งเป็น based on มาจากโรงงานเลยเป็น option ที่แบบกดเพิ่มมาจากโรงงานเลยฮะเสียงดีนะฮะ2ครับคันนี้ได้จอหลังด้วยซึ่งจอหลังผมไม่ค่อยชอบผมชอบจอในไทยมากกว่าเพราะว่ามันใช้งานง่ายจอที่มาจากเมืองนอกเนี่ยต้องใช้รีโมทต้องแบบมันมาเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับและคันนี้นะฮะมันจะมี option ในเรื่องของตรงนี้ด้วยที่แปลกแหวกออกไปจาก รุ่นอื่นครับนี่มี option ที่ปรับประตูเบาะที่ด้านขวาของคนขับด้วยนะฮะคันนี้ก็มา option แบบเต็มๆครับพวงมาลัย trackpad นะฮะเซ็นเซอร์ตา Heads Up Display Toyota Teammate นะฮะเกียร์มาเป็นเกียร์ไฟฟ้าด้วยนะฮะเกียร์นี่ก็เป็นเกียร์ option นะครับซึ่ง config มานะฮะให้กับคนที่อยากจะได้รถที่ option เต็มๆนะฮะคันนี้ขาดอย่างเดียวคือขับ4นะฮะก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันสำหรับคันนี้นะฮะเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่ถ้าใครอยากจะครอบครองนะครับไม่ได้มีมาเยอะๆนะฮะนานๆจะมีมาทีสำหรับเจ้า Toyota Alphard HEV Exclusive Lounge สี Leopard Bronze นะฮะก็สำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะฮะติดต่อมาได้ที่ 300 Garagelife Showroom นะครับมาเจอจ่ายจบกับเราครับถึงเราจะไม่ใช่ที่1ครับแต่เราคือที่สุดของเรื่องรถตู้ Alphard และ Vellfire ครับ